5 สิ่งที่ทำให้คุณสูญเงิน อย่างไม่คุ้มค่ากับเวลาที่ทำงานแลกมา ทำงานเหนื่อยแทบตาย อย่าใช้จ่ายกับสิ่งเหล่านี้ 1. เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับ หน้าตึกสำนักงานบางแห่งจะเต็มไปด้วยร้านเสื้อผ้า ร้านเครื่องประดับที่รายล้อมอยู่รอบตึก ในขณะที่พนักงานกำลังเดินทางเพื่อไปกินข้าวเที่ยง ก็ต้องแวะตามร้านเครื่องประดับต่างๆ กว่าจะไปถึงร้านอาหาร ก็สูญเงินไปแล้วไม่ต่ำกว่า 200 บาท นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นอันดับต้นๆ ของผู้ที่เริ่มออมเงิน เพียงเพราะเจอสิ่งที่ล่อตาล่อใจ ก็พ่ายแพ้ จึงทำให้ในแต่ละเดือนต้องสูญเสียเงินกับสิ่งเหล่านี้ไปไม่น้อย โดยที่เสื้อผ้าบางตัวใส่ครั้งเดียวก็เบื่อแล้ว ไม่คุ้มค่าเงินที่จ่ายไป ทางออกสำหรับนักช็อปทั้งหลาย ควรจำกัดวงเงินในแต่ละเดือนเลยว่าจะซื้อเสื้อผ้าได้เท่าไหร่ หรือถ้าใจเด็ดจริงๆ ก็นำเงินสดลงไปกินอาหารเท่าที่พอกิน เพื่อยับยั้งชั่งใจไม่ให้ซื้อเมื่อต้องเดินผ่านร้านเสื้อผ้าหรือร้านเครื่องประดับ 2. กาแฟยี่ห้อดัง รายได้น้อยแต่รสนิยมสูง นี่เป็นคำที่ขอพูดตรงๆ เพราะเห็นหลายคนที่มีรายได้น้อย แต่นิยมกินกาแฟยี่ห้อดัง ที่มีราคาแก้วละ 100 บาทขึ้นไป และไม่ได้กินแค่วันเดียว แต่กินเกือบทุกวัน ทางออกสำหรับคอกาแฟ ลองเปลี่ยนมาบริโภคกาแฟที่มีราคาถูกลงหน่อย เพราะหากพูดกันจริงๆ กาแฟที่มีราคาถูกหลายๆเจ้า ก็มีกลิ่นหอม และรสชาติไม่แพ้ร้านดังเลย ทั้งยังทำให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากทีเดียว 3. หนี้ที่เกิดขึ้นจากการผ่อนสินค้า เมื่อเงินเดือนออกอยู่กับคุณได้ไม่ถึงกี่วัน คุณก็ต้องนำเงินเดือนไปชำระผ่อนสินค้าต่างๆ ที่คุณซื้อมา ซึ่งสิ่งที่คุณผ่อนอยู่นั้น ส่วนใหญ่อาจไม่ใช่ของจำเป็น แต่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย เช่น โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุด ทีวีจอใหญ่ยักษ์ รถยนต์คันหรู หรือแม้แต่คอนโดใจกลางเมือง ถึงแม้ว่าการผ่อนสินค้าจะเป็นหลักการเงินที่ถูกต้อง เพื่อนำเงินหมุนไปใช้ก่อน แต่หากคุณไม่รู้จักประมาณตน เลือกผ่อนสินค้าที่เกินตัวไปหน่อย หรือไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ใช้งานยังไม่ทันคุ้ม ก็เปลี่ยนรุ่นใหม่อยู่เสมอ แบบนี้อาจลำบากภายหลังได้ การผ่อนไม่ใช่เรื่องเลวร้าย หากคุณมีรายได้เพียงพอ แต่หากคุณยังไม่มั่นคงทางการเงิน และไม่มีเงินเหลือเก็บ ก็ไม่ควรนิยมการผ่อน เพราะหากวันหนึ่งคุณมีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เงิน แล้วคุณจะนำเงินที่ไหนมาใช้จ่าย สุดท้ายอาจต้องขายของทุกสิ่งทิ้งหมด 4. ดื่มฉลองทุกสัปดาห์ การทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยแต่ละสัปดาห์ อาจจะต้องผ่อนคลายกันบ้าง แต่การผ่อนคลายไม่จำเป็นต้องฉลองโดยการดื่มอย่างสุดเหวี่ยง นี่เป็นวิธีคิดที่ผิดอย่างมาก เพราะการจัดปาร์ตี้เป็นการสิ้นเปลืองเงินอย่างไม่คุ้มค่า ยังมีวิธีผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าอีกมากมายหลายอย่าง เช่น ดูหนัง ฟังเพลง ดูทีวีอยู่บ้าน อ่านหนังสือ หรือถ้าคุณเป็นคนเหงา ลองชวนเพื่อนมาเล่นที่บ้าน พบปะพูดคุย ทำอาหารกันเอง จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก 5. หวย ทุกวันที่ 16 และวันที่ 1 ของแต่ละเดือน ต้องเสี่ยงโชคกันสักหน่อย เผื่อจะฟลุกถูกรางวัลที่ 1 บ้าง หรืออย่างน้อยเลขท้าย 2 ตัวบ้างก็ยังดี หลายคนอาจจะคิดแบบนี้ เผื่อจะฟลุกถูกรางวัลที่ 1 บ้าง แต่เชื่อไหมว่าการซื้อหวยนี่แหละ คือสาเหตุหลักที่ทำให้เราสูญเงินโดยเปล่าประโยชน์ เพราะเสื้อผ้ายังได้ใส่ สิ่งของยังได้ใช้ ปาร์ตี้ยังได้สนุก ถึงจะไม่คุ้มค่า แต่ว่ากระดาษหนึ่งใบนี้ไม่ได้อะไรเลยคุณลองไปถามคนที่ประสบความสำเร็จ หรือเจ้าของกิจการดูว่าพวกเขารวยจากหวยหรือไม่ ทุกคนจะตอบกลับมาเลยว่า พวกเขาไม่เล่นการพนัน แต่ต้องตั้งใจทำงานเก็บเงิน ไม่ให้เงินไปกับการเสี่ยงโชค โอกาสที่เราจะถูกหวยระดับที่พลิกชีวิตได้ มันมีแค่1ในล้าน หรือ 0.0001% เท่านั้น ซึ่งมันไม่คุ้มค่าเลย เพราะสิ่งที่เราเดิมพันมันไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือหยาดเหงื่อแรงกายและเวลาของคุณ ที่ทำงานเพื่อแลกมันมา